95 ปี Jubilee ค่ะ
Jubilee
ค่ะก็สำหรับงานในวันนี้นะคะ เป็นงานครบรอบ Jubilee 95 ปีค่ะ TheHouseofExcellence นะคะ Jubilee เนี่ยเป็นแบรนด์ที่อยู่คู่กับคนไทยมากว่า 95 ปี วันนี้เนี่ยเราได้รวบรวมความเป็นเลิศจากทุกมุมโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่เบลเยียม อังกฤษ อิตาลี ญี่ปุ่น และไทยเนี่ยมาไว้ที่งานนี้ไม่ต้องบินไปที่ไหนนะคะ พบกับความเป็นเลิศของเครื่องประดับเพชรระดับ World Class Quality ที่ Jubilee Diamond ที่งานนี้ค่ะ
วันนี้มีคอลเลกชันอะไรบ้างคะที่นำมา
ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ ความพิเศษก็คือเพชร Love 100 ค่ะ กับเพชรที่เจียระไนเนี่ย 100 เหลี่ยมนะคะ เพชรกลมปกติมีแค่ 57 เหลี่ยมค่ะ แต่ว่า Love 100 นี้นะคะ เพชรเนี่ยมีประกายสวยกว่าปกติเนี่ย 25% แล้วก็เห็นความแตกต่างของความสวยของเพชรเนี่ยได้ด้วยตาเปล่าเลยค่ะ
ซึ่งวันนี้
ได้ซุปตาเป็น Friend of Jubilee ด้วย
Friend of Jubilee คน
Stunning มาก
แ
ๆค่ะ
แรก
รก
ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยคุณแอฟให้เกียรติในการเดินแบบแฟชั่นของ Jubilee ต้องบอกว่าจริง ๆ รู้ว่าคุณแอฟสวยอยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้เนี่ยโหมาในลุคนี้อันแบบเป็นผู้หญิงเรายังต้องสะกดนะ
ค่ะ รู้สึกยังไงบ้าง
พี่แอฟ
เครื่องเพชรเท่าไหร่คะวันนี้
แบบการวันนี้เครื่องเพชรของ
วันนี้
ในร่างของคุณแอฟ
โหตอนที่คุณแอฟเดินแบบเนี่ยมีทั้งกำไล
อ่
ค่ะ
ซึ่งกำไลที่คุณแอฟสวมใส่เนี่ยเป็นกำไลที่ชนะการประกวดระดับโลกทั้งในเรื่องของตัวดีไซน์นะคะแล้วก็นำเข้า
า
Import ทั้งชิ้น ซึ่งทั้งชิ้นเนี่ยเป็นแพลตินัมแล้วก็นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น เฉพาะน้ำหนักของกำไลเนี่ยเกือบ 1 กิโลนะคะเมื่อกี้ไม่รู้คุณแอฟเมื่อยหรือเปล่าเพราะว่าน้ำหนักของกำไลเนี่ยเกือบ
อ๋อ ใช่
1 กิโล แล้วก็รวมถึงสร้อยคอต่างหูเพชรเนี่ยก็
มูลค่าทั้งหมดประมาณ
ต้องบอกว่าปีนี้ Jubilee ครบรอบ 95 ปี ดังนั้นเนี่ยตัวเลขต้องไม่ต่ำกว่า 95 ล้าน
มากกว่า 95 ล้าน
เกือบ100 ล้าน
ใช่ค่ะ
ก็
เป็นร้อย
ใช่
เป็น 100 ล้านแล้วนะ
ล้าน
แปะอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเฉพาะตัวกำไลเองเนี่ยเป็นสิ่ง
เอา
หาที่ไหนไม่ได้
ค่ะ
นะคะ พบได้เนี่ยเฉพาะความพิเศษในการครบรอบ 95 ปีของ Jubilee เท่านั้นค่ะ
แต่เมื่อกี้มีคนถามเหมือนกันค่ะตัวกำไลถ้าอยากเป็นเจ้าของได้ไหมคะ
ถ้าคนไหนนะคะท่านไหนอยากเป็นเจ้าของนะคะ เดี๋ยวอันต้องรีบดูแล
โอ้
เพราะว่าความพิเศษแบบนี้เนี่ยก็มีเพียงแค่ชิ้นเดียวในโลกค่ะ
ต้อง เป็นเดียวแต่
นี่คือสิ่งเดียวบนร่างพี่อัพเป็นไงบ้างคะเมื่อสักครู่นี้ครับ
เทียบ
กับน้ำหนัก
กับ
กับความ
1 กิโล
น้ำหนัก1 กิโลและมูลค่าร้อย
ร้อยกว่าล้าน
ร่วมร้อยกว่าล้านบนร่างเรา
คือพอใส่แล้วก็ลืมเรื่องกิโลอะค่ะ
โอ้
<laughs> ลืมเรื่องน้ำหนักไปเลย
ลืมเรื่องน้ำหนักไปเลย
ค่ะ
ค่ะ
คือแอฟว่าเพชรกับผู้หญิงอะเป็นของคู่กัน และโดยเฉพาะเพชรของ Jubilee เนี่ย อย่างที่บอกค่ะ มากับคำว่า excellence ตลอด ก็คือจุดขายของที่นี่เลย ว่าไม่ใช่แค่ธรรมดา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือความพิเศษจริงๆ ด้วยเหลี่ยมเพชร ด้วย setting ที่สวยงามแล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากๆของที่นี่อะค่ะ เพราะฉะนั้นแอฟคิดว่าหลายๆคนก็คงโดยเฉพาะลูกค้า Jubilee ที่อยู่กันมา 95 ปี คือพอเราใส่แล้วเราจะ รู้เลยว่าอันนี้ไม่ใช่เพชรปกติ ไม่เหมือนที่อื่นค่ะ
กับตำแหน่ง Friend of Jubilee แหละฮะเป็นไงบ้างพี่แอฟคุณแรกด้วย
เป็นท็อป Jubilee คนแรก
รู้สึกภาคภูมิใจมาก ๆ ค่ะ ต้องยอมรับว่าชื่อ Jubilee Diamond เราได้ยินมันตลอด
อ่าฮะ
นะคะ แล้ววันหนึ่งแอฟได้รับโอกาสดีๆ จากคุณอัน ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ ได้มาเป็นตัวแทนในการ
Present
present สิ่งดีๆ
เป็น
ภาพลักษณ์ของ
ดี
Jubilee อย่างที่บอกคือทุกชิ้นของ Jubilee นะคะ ก็คือ world class quality มันก็เลยยิ่งทำให้แอฟรู้สึกเอ้ยภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการ present ของ Jubilee Diamond ค่ะ แล้วก็เป็นเพชรของคนไทยที่ได้รับการยอมรับในระดับโลก วันนี้อย่างที่คุณอันได้กล่าวก็คือมาจากทุกที่เลย แล้วก็ชิ้นที่แอฟได้ใส่ก็ชนะเลิศจากที่ญี่ปุ่นด้วย
อยากให้คุณอันฝากถึง
ว่านิดนึงฮะ
95 ปีของ Jubilee ค่ะ แล้วก็ถึงลูกค้าของเราทุกคน
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าแบรนด์เพชร Jubilee Diamond นะคะ เรามุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะนำ World Class Quality มาให้กับคนไทยทุกท่านนะคะ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะ เหมือนที่คุณแอฟได้พูดในหนังโฆษณาของเรานะคะ ว่าไม่ว่าชิ้นไหนก็เป็น World Class Quality ที่คุณมั่นใจนะคะ สิ่งที่อันมีความตั้งใจมาโดยตลอดรวมถึงทีมงานของ Jubilee คือการนำสิ่งที่ดีที่สุดและประสบการณ์ที่ดีที่สุดมอบให้กับลูกค้าของพวกเราทุกคนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
Insert
Welcome to Star Society.